สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวงซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับการพรีวิวซีรีส์เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม Part ที่หนึ่งกันนะคะ ซึ่งมีถึง สาม เรื่องด้วยกันจากทั้งหมด แปด เรื่อง ว่าแต่จะมีเรื่องอะไรบ้าง จะมีดารานักแสดงคนไหนที่เราตั้งตารอคอยอยู่หรือไม่ เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see ป้าไม่ขอเกริ่นให้ยืดยาวนะคะ เรามาเริ่มต้นกับเรื่องที่หนึ่งเลยค่ะ มีชื่อว่า My Perfect Stranger แนวของเรื่องคือ ไซไฟ ลึกลับ แฟนตาซี และดราม่าค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นผู้ประกาศข่าวด้านสังคมสงเคราะห์ประจำสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง ที่มีอายุน้อยที่สุด เขาเป็นคนตรงไปตรงมา มีจิตใจดีและได้โอกาสในการเดินทางข้ามเวลาย้อนอดีตกลับไปยังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน เพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมปริศนา จนเขาได้มาพบกับนางเอกจากอุบัติเหตุลึกลับ และนั่นทำให้เธอได้เดินทางย้อนอดีตมาพร้อมกันกับเขาด้วย นางเอกใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเขียนแต่เส้นทางชีวิตของเธอจบลงด้วยการทำงานในสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง ซึ่งการเดินทางข้ามเวลาของเธอมีจุดประสงค์คือห้ามไม่ให้แม่แต่งงานกับพ่ออย่างเด็ดขาดถ้าดูจากเส้นเรื่องระหว่างพวกเขาทั้งสองคนดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย แต่ไปไปมาๆจากเหตุการณ์ทั้งสองนี้กลับเชื่อมโยงเข้าหากันได้อย่างบังเอิญ จนทำให้เขาทั้งสองคนต้องร่วมมือกันตามหาความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด พร้อมกับแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากอดีตส่งผลมาถึงปัจจุบันให้ได้ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยอย่างไร พระเอกกับนางเอกจะสามารถร่วมมือกันหาจุดเชื่อมโยงเหตุการณ์ในอดีตได้หรือไม่ แล้วต้นตอเกิดจากอะไร เราไปหาคำตอบทั้งหมดนี้ได้จากในซีรีส์เลยค่ะ นำแสดงโดยคิมดงอุกรับบทพระเอกของเรื่อง ชินกีจูรับบทนางเอกของเรื่อง ร่วมด้วยนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นผลงานของผู้กำกับและนักเขียนบทซีรีส์คู่หูดูโอที่เคยฝากฝีไม้ลายมือมาแล้วในซีรีส์เรื่อง Tale of Nokdu ในปี สองพันสิบเก้า นั่นก็คือคังซูยอนกับแฮกโซยอนค่ะ พล็อตของเรื่องมีความน่าสนใจเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาย้อนไปในอดีตของตัวละคร ซึ่งการวางโครงเรื่องในลักษณะนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วกับซีรีส์หลายๆเรื่องที่ผ่านมา แม้มันจะไม่แปลกใหม่ก็ตาม โดยแบ่งเส้นเรื่องออกเป็นสองเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน สร้างความสงสัยตื่นเต้นให้กับแฟนๆด้วยคดีฆาตกรรมปริศนาที่พระเอกพยายามจะสืบหาความจริง มันสามารถดึงดูดสร้าง Impact ได้เป็นอย่างดี ผสมผสานกับความดราม่าของครอบครัวทางฝั่งนางเอก ที่เธอพยายามจะขัดขวางไม่ให้พ่อกับแม่ของเธอแต่งงานกัน อะไรเป็นเหตุที่ส่งผลให้เธอตัดสินใจทำแบบนี้ ยังคงไม่ถูกเฉลยออกมาได้ง่ายๆ มีความซับซ้อนแต่กลับย่อยง่ายเข้าใจได้ทันทีไม่ต้องตีความหลายชั้น ถือว่าเป็นการเปิดต้นเรื่องได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ทางด้านโปรดักชันก็ดีงามไม่แพ้กัน เพราะเป็นการย้อนเวลากลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนั้นที่ประเทศเกาหลีใต้มีการเตรียมตัวในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบแปด ขึ้นที่กรุงโซลทำให้เราได้ซึมซับบรรยากาศนั้นกลับมาได้อย่างสมบูรณ์ เรียกได้ว่ามีทั้งย้อนอดีตไปช่วงปลายปี แปดสิบ มีทั้งความดราม่าผสมผสานกับการสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมปริศนาอีก ถือว่าครบรสทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านนักแสดงเองอย่างพระเอกของเรื่องคิมดงอุกนี่เป็นเรื่องที่สองแล้วที่เขาได้รับบทบาทเป็นผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์ทำให้เขาไม่ต้องปรับตัวมากในด้านการทำงานอาชีพของตัวละครแถมยังเสริมให้เขาดูเป็นผู้ประกาศข่าวได้สมจริงมากยิ่งขึ้นและด้านเคมีเคใจกับนางเอกสาวชินกีจูก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะรับรองความโรแมนติกในเรื่องไม่มีแผ่วเช่นกันได้ฟินกันอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังมีสองนักแสดงใหม่ดาวรุ่งให้ได้พิสูจน์ฝีมือกันอีกอาทิซอจีเฮและอีวอนจองค่ะเอาเป็นว่าเปิดต้นเดือนมาด้วยซีรีส์น่าสนใจขนาดนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะคะสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์และอังคารทางช่อง เค บี เอส ทู On Air อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมามีทั้งสิ้น สิบหก อี พี ต่อจากเรื่อง Oasis และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu ค่ะ เรื่องที่สองค่ะมีชื่อว่า All That We Love แนวของเรื่องคือวัยรุ่นการเติบโตและโรแมนต์ค่ะก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะเรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมปลายที่ถูกขนานนามว่าอัจฉริยะทางด้านกีฬาบาสเกตบอลด้วยส่วนสูงที่มีเอกลักษณ์แม้ว่าเขาจะไม่เก่งในด้านวิชาการก็ตามเขามีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้เป็นคนเรียนเก่งและได้รับการปกป้องจากพระเอกอยู่เสมอนอกจากนี้เพื่อนของเขายังมีอาการป่วยจำเป็นจะต้องผ่าตัดปลูกถ่ายไตทำให้พระเอกตัดสินใจบริจาคไตให้กับเขา หลังจากการปลูกถ่ายไตสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพื่อนสนิทคนนี้กลับมีท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทั้งคู่ได้กลายมาเป็นคู่แข่งของกันและกันทางด้านการเรียนด้านกีฬารวมถึงด้านความรักอีกด้วยทำให้มิตรภาพระหว่างพวกเขาแย่ลงเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไรพระเอกกับเพื่อนคนนี้จะกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมได้หรือไม่เราไปรับชมกันได้จากในซีรีส์เลยค่ะนำแสดงโดยไอดอลหนุ่มโอเซฮุนหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์ชื่อดังวง เอ็กโซ รับบทเป็นพระเอกของเรื่องชางยอบินและบทนางเอกของเรื่องร่วมด้วยโชจุนยองและทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ มินิ Series เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของคิมจินซองร่วมกับผู้เขียนบท Series คังโบลาพล็อตของเรื่องมีความน่าติดตามอยู่พอสมควรเกี่ยวกับประเด็นการปลูกถ่ายไตจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งและทำให้เกิดเอฟเฟกต์ตามมาอย่างโรคพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากเดิมโดยเซลล์ความทรงจำที่ถ่ายโอนผ่านเซลล์จากการปลูกถ่ายอวัยวะซึ่งความจริงแล้วภาวะของโรคนี้มันมีอยู่จริงใช่ไหมเนี่ยมันเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะคะที่คนส่วนใหญ่ยังไม่น่าจะรู้มาก่อนถือว่าสร้างความแปลกใหม่ได้น่าติดตามมากพอสมควรจากพฤติกรรมของเพื่อนสนิทกันอยู่ๆกลายมาเป็นคู่แข่งกันถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรามันก็น่าเศร้าอยู่นะคะเพราะว่าเหมือนเราได้สูญเสียคนที่เรารักไปหนึ่งคน มิตรภาพความช่วยเหลือที่มีให้กันมาไม่สามารถเป็นตัวช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาดีได้เหมือนเดิม น่าปวดใจอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีตัวแปรเรื่องความรักมาทำให้แย่ลงไปอีก เราคงต้องเอาใจช่วยพระเอกกันให้หนักๆเลย นี่จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หยิบเอาความรักสามเศร้า เราสามคนมาใส่ไว้ในเส้นเรื่อง มันทำให้เราพอจะเดาตอนจบของเรื่องนี้ได้ ถือว่าเป็นปมปัญหาที่ใส่เข้ามาให้เนื้อเรื่องดูมีอะไรมากขึ้นกว่าการแข่งขันกันของตัวละครค่ะ สำหรับนักแสดงนำได้ระดับแม่เหล็กอย่างเซฮุน เอ็กโซ มารับบทนำของเรื่อง ทำให้เรื่องนี้ได้รับกระแสมากๆ แค่สาวก เอ็กโซ แอล ก็น่าจะมาดูกันยกด้อมแล้ว เราน่าจะได้เห็นเสน่ห์และมุมมองใหม่ๆจากหนุ่มคนนี้นอกเหนือจากการเป็นนักร้องค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยอย่างไร พระเอกจะได้เพื่อนสนิทคนนี้กลับมาหรือไม่ นางเอกจะเลือกมอบความรักให้ใคร เราไปติดตามกันได้ทุกวันศุกร์ทางทีวีอิง ออนแอร์สัปดาห์ละ สอง อี พี เริ่ม อี พี หนึ่ง และ สอง เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น แปด อี พี นะคะ และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันวิวค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายของ part นี้แล้วนะคะ กับเรื่องที่ สาม ค่ะ มีชื่อว่า Tale of the Nine Tail ไนน์ทีน เทอร์ตี้เอท เทพบุตรจิ้งจอกเก้าหางปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แนวของเรื่องคือตำนานความเชื่อนิทานปรัมปรา โรแมนติก และแฟนตาซีค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นเทพบุตรจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่บนโลกมนุษย์มาหลายพันปี เขาได้ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อีกครั้งและได้พบกับกลุ่มคนที่คุ้นเคย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือน้องชายต่างสายเลือดที่มีนิสัยแตกต่างจากในปัจจุบันมาก เท้าความเดิมจากตอนจบของซีซั่นที่หนึ่ง และนอกจากนี้ยังพบกับอดีตเทพีแห่งขุนเขา ซึ่งตอนนี้เธอได้กลายมาเป็นเจ้าของร้านอาหารชั้นนำในเมืองแทน พระเอกยังคงพยายามที่จะหาหนทางกลับคืนสู่ยุคปัจจุบันให้ได้ แต่ในระหว่างที่กำลังค้นหาวิธีอยู่นั้น เขาได้เจอกับเพื่อนเก่าที่กลายมาเป็นศัตรูกัน ดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคมากมายมาขวางทางพระเอกไว้และยังคอยพรากคนที่เขารักให้จากไป สุดท้ายแล้วพระเอกจะสามารถกลับมายังยุคปัจจุบันได้หรือไม่ เราไปเอาใจช่วยเขากันได้จากในซีรีส์เลยค่ะ นำแสดงโดยพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีอีดงอุก คิมโซยอน คิมบอม ลูกยองซู และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ได้ผู้กำกับและผู้เขียนบทซีรีส์จากซีซั่นที่แล้วมานั่งแท่นในตำแหน่งเดิม ประกอบไปด้วย คังชินโฮ ฮันอูรี และเสริมทัพผู้ช่วยผู้กำกับอีกหนึ่งคนคือโชนัมฮยอง โดยถือว่าเป็นซีรีส์ภาคต่อซีซั่นที่สองของเรื่อง Tale of the Nine Tail เทพบุตรจิ้งจอกเก้าหาง โดยพล็อตของเรื่องได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต ไม่ได้ดำเนินเนื้อเรื่องต่อจากตอนจบของซีซั่นที่หนึ่งแต่อย่างใดค่ะ ทำให้เราไม่สามารถคาดเดาเนื้อเรื่องได้เลย และที่สำคัญคือเราจะได้เห็นส่วนหนึ่งในอดีตของพระเอกด้วยว่าเขานั้นได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างในชีวิตที่มีอายุถึงพันกว่าปี ในส่วนนี้จะถูกขยายเพิ่มเติมนั่นเอง จะบอกได้ว่าเรื่องนี้ได้รับความคาดหวังจากแฟนๆ Series มากพอสมควร เพราะในซีซั่นที่ หนึ่ง สร้างปรากฏการณ์ไว้ดีมากๆ ทั้งซีนแอคชั่น ซีนโรแมนติก ฉาก ซี จี สุดอลังการ ทำให้มีแฟนๆรอคอยรับชมกันอย่างใจจดใจจ่อ ทั้งนี้คงได้เห็นอะไรแปลกใหม่เพิ่มเติมจากซีซั่นที่แล้วอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านนักแสดงนอกจากจะได้ทีมเดิมมารับบทนำในเรื่อง ยังได้นักแสดงใหม่มาเสริมทัพความเข้มข้นนั้นให้เพิ่มขึ้นไปอีก โดยเฉพาะนักแสดงสาวคิมโซยอน ที่เธอได้ฝากฝีมือการแสดงมาแล้วกับบทบาทของชอนซอจินจากเรื่อง The Penthouse While in Life ทั้ง สาม ซีซั่น ทำเอาแฟนๆหมั่นไส้อยากจะแจกขนมตุ๊บตับให้กินสักคนละหลายมื้อ มารอดูกันนะคะว่าในเรื่องนี้เธอจะมารับบทบาทเป็นอะไรดีหรือร้ายต้องมารอลุ้นกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบพระเอกสุดหล่ออย่างอีดงอุกไม่ควรพลาด น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกในเรื่องเป็นแน่ค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวของเทพบุตรจิ้งจอกเก้าหางตนนี้จะจบลงอย่างไร เขาจะสามารถกลับมายังยุคปัจจุบันได้หรือไม่ ไปติดตามกันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทางช่อง ที วี เอ็น On Air อี พี หนึ่ง เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมามีทั้งสิ้น สิบสอง อี พี ต่อจากเรื่อง Pandora Beneath the Paradise และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Prime Video ค่ะ นี่แค่ part แรกเท่านั้นนะคะ ยังคงมีให้ติดตามต่ออีก ห้า เรื่อง โดยในเดือนนี้ป้าจะขอแบ่งทั้งหมดออกเป็น สาม part ค่ะ สำหรับใน part ที่ สอง จะมีอีก สาม เรื่องด้วยกัน แต่จะมีเรื่องไหนบ้างป้าขออุบไว้ก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรีส์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ